Behind closed doors, I'm a fool for your love.
สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่ในช่อง Browny Gaming วันนี้เราจะมาลง rank กับเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสี่คนนะคะ ก็จะมีผมนะฮะกราฟิก ฟีโน่ แล้วก็ป่าปามนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นคนอยู่สุดท้ายสุดเลยนะครับผม โอเค มันจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะคะก็เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะคะผม ก็คือผมเป็น lead เอง ก็คือเหมือนจะมีคนแยกหรือเปล่าไม่แน่ใจ แบบพื้นที่ที่เราจะลงนะคะ ก็คือน่าจะเป็น อ่า หอนาฬิกานะคะ เราจะลงหอนาฬิกากัน เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกัน เพื่อนบอกให้ลงนะ โอเค ตัดไปตอนลงหอนาฬิกาเลย ซึ่งไม่มีคนลงกับเรานะคะ ซึ่งดีมากเลย ซึ่งอยู่ใกล้วงฟ้าก็คือลงเก็บเครื่องบินนะคะ ลงเก็บเครื่องบินคือวงฟ้า อ่ะ โอเค นี่คือการแย่งปืน simulator <laughs> แย่งปืน simulator อ่า เก็บปืนแบบชิลๆแบบสบาย ยังเป็นตาแรกนะคะ แต่ละคนก็เริ่มแบบ เริ่มหาของ โอเค ผมลืมเปลี่ยน skill นะคะ ก็เลยเอา Dimitri มา <laughs> ผมก็วิ่งเข้ามาในบ้าน ฟาร์มของให้ full แบบสบาย ตอนนี้นะคะ ผมได้ขับรถสปอร์ตนะคะ แล้วก็มาจอดมาเพื่อมาเก็บหญ้านะคะ ฟาร์มของต่อนะ ขออภัยที่ข้อความเด้งขึ้นเมื่อกี้นะคะผม ตอนนี้เพื่อนก็ได้ขับรถออกไปแล้วนะคะ นั่นก็คือกราฟิกนั่นเนี่ยนะ เบอร์สี่ของเรา ในช่วงนี้นะคะ ผมก็มาฟาร์มของที่หอนาฬิกาเหมือนเดิม ก็ โอ้โห โอ้ ลงไปอีก step หนึ่ง ยกล้อด้วย <laughs> เอาซนซนซน ขึ้นไปบน ซนซน อุ้ย เพื่อนผมมาเจอคนแล้วครับ โอ้โห ยัง ยังไม่เลิกขี่มอเตอร์ไซค์อีก เห็นแล้วนะ รถ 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 เขาไม่มีมิชา เอาเพื่อนดูผมโดนยิง เฮ้ย อยู่ตรงนั้น ตรงนั้น ยิง ยิง เร็ว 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 โอเค ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่ง เฮ้ย เขาจะมาชุบกัน เฮ้ย เฮ้ย เขากลางโคโน่ ปาระเบิดไปเลย โยนไป ตึ๊บ แตก หมด นี่ระเบิดสังหาร เราได้ออกมาจากหอนาฬิกาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่พีคนะคะ เหมือนเพื่อนผมจะเจอคนอีกแล้ว โอ้โห คนหล่อกับขิงโดนยิงนะ อะไรศัตรู โอ้โห เหมือนที่พีคนะคะ ศัตรูจะเยอะเป็นพิเศษนะคะ โอเค ต่อไป ค่อยๆต่อไปนะ อืม โอ้โห เยอะมาก หลายทิศทางเลย อืม ยิงไม่โดนนะ เพื่อนมาร์กแล้ว โอ้ my god ฝั่งนั้นก็มี อือหือ เรียกว่าศัตรูอยู่รอบทาง <laughs> ผมนะคะ ก็เลยคิดว่าจะยิงมอเตอร์ไซค์ไหม สุดท้ายผมก็ยิงทิ้งนะคะ เพราะว่ากันพวกมิชานะฮะ เอ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขิงขิง มันอยู่ไหน เอาอยู่นั่น บ้านเอลบ้านเอลบ้านเอลไว้ แตกแตกแตก เฮ้ย ในบ้านนั้น อืม ไม่โดน ไม่มีระเบิดด้วย ผมว่าจะโยนระเบิดเข้าไป โอ้ my god โอ้โอ้โอ้ my god โอ้โอ้สไนด์สไนด์ โอ้ my god โอ้ my god เป็นนาทีชีวิตมาก เกือบตาย อุ๊ย ฝั่งนั้นก็มี โอ้ my god หงอคงหวัดดี โอเค เพิ่งปาระเบิดกัดก่อนไปแล้วฮะ ไม่แน่ใจว่าถึงไหม น่าจะไม่ถึงแหละ ดูทรง จริงด้วย เฮ้ย เฮ้ย เขา เขาแปลงร่างเป็นหงอคง เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไปอยู่ในระเบิดกัดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนั้นนะ ยิงยิงยิง สวัสดี รักหัว อ้าว โดนลัด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เฮ้ย นั่นน่ะ เฮ้ย ผมได้ยินเสียงรถกระบะ เฮ้ย มาแล้ว โอ้โห มิชา ขนาดมอเตอร์ไซค์หายไปแล้วนะ รถกระบะยังมาอีก ผมไม่ได้ยิงเอาไอ้ตัวอยู่ในบ้านหลังนั้นนะ บ้านใหญ่ๆนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงรถ ไม่งั้นผมโดนรถชนตายแน่เลย เฮ้ย ผมเจอคนอยู่ในบ้านครับ อันนี้เขาออกมาแล้ว ผมก็เลยแจม แจมเข้าไปเลย ยิงยิงยิง โอ้ติดกระทะ ติดกระทะ อู้ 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 ระเบิดกัดก่อน ถือไว้ ผมก็เลยยิงไอ้ตัวนั้นฮะ แต่ยิงไม่โดน ยิงโดนอยู่แต่ว่ามันไม่ตาย ตอนนี้ฮะ รอ โอเค ปาระเบิดกัดก่อน โอเค ปาไปทั้งสองคนเลย เฮ้ย นั่นไง เฮ้ย เข้าบ้านแล้ว เฮ้ย เปิดวงดิมิทรี โอเค มันล้มแล้วฮะ รถกระบะยังมาอยู่ ผมก็เลยยิงมัน กระสุนจะหมดแล้ว ตอนนี้นะฮะ มันขึ้นสัญลักษณ์อยู่ เฮ้ยนั่นไง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องชาร์จต้องชาร์จ เอามันเอ้ยมันยิงไปแล้วไอ้ เฮ้ยมันดีดไปแล้วโอ้ ดีดไปไม่บอกกันเลย เฮ้ย โอเค เราตามหาคนที่ดีดไปกัน โอ้โหมาตรงนี้เสร็จสิจ้ะลูกโอ้ยเกือบแล้ว รถกระบะพังละ ตรงนี้เพื่อนผมชาร์จอยู่ เพื่อนผมชาร์จอยู่ ผมแจมตรงนั้น ตรงนั้นเกือบแตกอู้ เฮ้ยเพื่อนผมชาร์จแล้ว ล้มแล้วล้มแล้วเหลือตัวหนึ่งอะ ผมก็เลยเข้าไปแจมอีกตัวหนึ่ง เข้าไปตูมตูมเรียบร้อยสังหารสี่เอาไข่ขาวล้มไอ้ไข่ ไม่ใช่สิไม่ใช่ไข่ขาวมันคือคนหล่อ ผมนี่แหละฮะไข่ขาว ยามีไม่เก็บ เฮ้ยเหมือนมันจะมีอีกตัวหนึ่ง อยู่ไหนวะอ๋อนั่นไง โอไรคอน อยู่ไหนอะ เฮ้ยเนี่ย แจมแจมแจม ต่อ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 โอ้ล้ม โอเค pentakill แล้ว เดี๋ยวตัวในนั้นเฮ้ยเฮ้ยจะไปแจมโอ้โหติดหัว ยิงหัวแล้ว โอ้โอไรคอนมาอีกแล้ว เฮ้ยมันจะมีตัวไปหาเพื่อนผม เอาไม่นะ ไม่นะเพื่อนผม อืมตอดอยู่ได้ โอ้ โอ้ผมช่วยเพื่อนไม่ทันละ หรือเอาแม็กซิมมา พันยาใหญ่ไปเลยแล้วกัน โอ้ my god โอ้ โอ้ my god โอ้ my god ผมก็เลยไปชาร์จมันอื้ออื้อเรียบร้อย ผมก็เลยเปิดวงดิมิทรีนะฮะให้เพื่อนเราวันนั้นเองเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้ฮะกราฟิกกำลังชุบอยู่ โอ้ ได้ที่สองนะฮะ เหลือตีนี้ตีเดียวโห my god เราขึ้น diamond สองแล้ว ขอบคุณนะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับผมบ๊ายบายเย่อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่อง Browny Gaming ด้วยนะครับผมบาย